สวัสดีครับ ช่องประสงค์นนแก้วนะครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆพี่ๆ FC ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่อง FC ทั่วประเทศไทยแล้วก็ FC ทั่วโลกครับผม พามาดูพามาชมนะครับ บรรยากาศตลาดค้าปลาดุกแดดเดียวนะครับปลาช่อนแดดเดียวปลานิลแดดเดียวนะครับผมปลาสลิดแดดเดียว ที่ใหญ่ที่สุด เยอะที่สุดนะครับผมแล้ววงเล็บอร่อยที่สุดที่ตลาดไทยครับผมนะครับ ร้านเจ๊กัญญาปลาเค็มสุพรรณครับผมนะครับจำหน่ายทั้งปลีกและส่งนะครับผมสะอาดนะครับผมอร่อยแปรรูปทุกชนิดนะครับผม เบอร์โทรก็ตามนี้เลยครับผมนะครับแคปหน้าจอได้เลยนะครับ ร้านเจ๊กัญญา คนสุพรรณนะครับบ้านเดียวกันกับน้องแอปประสงค์นนแก้วนะครับผมนะครับ ช่องประสงค์นนแก้วพาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC นะครับผมพามาดูพามาชม บรรยากาศตลาดค้าปลาดุกแดดเดียวปลานิลแดดเดียวปลาสลิดแดดเดียวปลาช่อนนาแดดเดียวนะครับผมที่ใหญ่และเยอะที่สุด และวงเล็บถูกที่สุดที่ตลาดไทย อร่อยที่สุดด้วยครับผมนะครับการันตีนะครับผมนะครับ นี่ครับผม ปลาดุกไม่ใส่สีนะครับ กิโลกรัมละ120 บาทครับผมนะครับ สวยสดงดงามนี่น่ารับประทานมากครับผมไม่ใส่สีนะครับผมนี่ แห้งกำลังดีเลยครับผมนะครับ ทอดกรอบๆนะครับผมทานได้หมดนะครับผมสำหรับปลาดุก แดดเดียวไม่ใส่สีครับผมนะครับ ทางด้านนี้ก็จะเป็นนี่ครับผมนะครับปลาดุกแดดเดียวเช่นกันนะครับผมนะครับนี่ครับ120 บาทนะครับ นี่ปลาสวายครับผมนะครับผมนะครับ ปลานิลแดดเดียวครับผมนะครับ กิโลกรัมละ90 บาทครับผมนะครับ ตัวใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับผมนะครับ พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC ท่านใดที่ชอบรับประทานนะครับปลาเค็มนะครับผม ปลานิลแดดเดียวปลาดุกแดดเดียวปลาสลิดแดดเดียวนะปลาช่อนนาแดดเดียวครับก็ขอเชิญได้ที่ร้าน เจ๊กัญญานะครับผมปลาเค็มสุพรรณนะครับ จำหน่ายทั้งปลีกและส่งนะครับผมสะอาดอร่อยแปรรูปทุกชนิดครับผม เบอร์โทรตามนี้เลยครับผมเจ๊กัญญานะครับผมนะครับ แคปหน้าจอได้เลยนะครับ ไซส์นี้นะครับ80 บาทครับผมนะครับ รับประกันการันตีความอร่อยนะครับผมนะไม่เค็มนะครับผมสำหรับปลาเค็ม สุพรรณนะครับผมเจ้าเก่าเจ้าเดิมครับผมนะครับนี่ครับผม เจ๊กัญญาปลาเค็มสุพรรณนะครับผมนะครับ อร่อยจ้านะครับผมนะครับนี่ครับผม เบอร์โทรตามนี้เลยครับขออนุญาตนะครับ สวัสดีครับเจ๊ครับผมนะครับ ทางด้านนี้ก็จะเป็นปลาช่อนครับผมนะครับ ปลาช่อนนาครับผมนะครับนี่ครับผม ปลาช่อนนานะครับตัวใหญ่ๆครับผมนะครับ กิโลกรัมละ170 บาทนะครับผมนะครับนี่ครับผม ใหญ่มากครับผม รับประกันการันตีความอร่อยนะครับผมนะครับทานปลาเค็มที่ไหนนะครับไม่อร่อยนะครับขอเชิญได้ที่ร้านเจ๊กัญญาคนสุพรรณนะครับผมนะครับ ตลาดไทยยินดีต้อนรับและให้บริการ24 ชั่วโมงนะครับผมนะครับตลาดไทยไม่เคยหลับครับผมนะครับ มาดูนี่ครับผมปลาสลิดแดดเดียวครับผมไซส์นี้ไซส์จัมโบ้ไซส์ใหญ่นะครับกิโลกรัมละ200 บาทครับผมนะครับ ตัว big ๆแบบนี้เลยครับผมนะครับนี่ครับผมนะครับดูตัวครับผมนะครับ ตัวใหญ่มากครับผมนะครับ ใหญ่ใหญ่เท่าฝ่ามือนะครับผมนะครับใหญ่กว่าฝ่ามือก็มีนะครับผมนี่ครับ สวยสดงดงามนี่ปลาสลิดแดดเดียวครับผมนะครับ ร้านเจ๊กัญญาคนสุพรรณครับผมสวัสดีครับป๋าขออนุญาตนะครับขออนุญาตถ่ายคลิปทำ YouTube นะครับผมนะครับ นี่กิโลกรัมละ180 บาทนะครับผมนะครับ ปลาสลิดแดดเดียวครับผมนะครับ สวยสดงดงามนี่น่ารับประทานมาก เอาใจสายปลาเค็มนะครับผมนะครับท่านที่ชอบรับประทานปลาเค็ม ปลาเค็มสุพรรณคนบ้านเดียวกันครับผมนะครับ มาถึงไซส์นี้ครับผมนะครับกิโลกรัมละ160 บาท สวยสดงดงามนะครับผมนี่น่ารับประทานมาก ปลานิลปลาร้าก็มีนะครับผมนะครับนี่ครับผมไม่เค็มมากครับผมนะครับ นี่ครับผมนะครับ ปลานิลนะครับปลาร้าปลานิลนะครับผมนะครับ50 บาทครับผมนะครับเป็นตัวเลยครับตัวใหญ่เลยครับผมนะครับ signature เลยนะครับผมนี่ปลาร้าปลานิลนะครับผมนะครับ ร้านเจ๊กัญญาปลาเค็มสุพรรณนี่ ปลาม้าปลาแรดปลาแดดเดียวนะครับผมปลาเนื้ออ่อนนะครับปลาโหลดแดดเดียวปลาสลิดไข่นะครับผมอยู่ในตู้เลือกได้ค่ะนะครับอร่อยทุกอย่างค่ะการันตีนะครับ ปลาช่อนนาย่างด้านในค่ะนะครับผมนี่ครับผม มาดูครับผมนี่ ปลาช่อนป่นก็มีนะครับกิโลกรัมละ180 บาทครึ่งโลก็90 บาทครับผมนะครับ ปลาสร้อยป่นครับกิโลกรัมละ160 บาทครึ่งโลก็80 บาทนะครับผมนะครับ ทางด้านนี้ก็จะเป็นปลาสร้อยนะครับปลาสร้อยนี่ปลาสร้อยอบนะครับผมหรือปลาสร้อยย่างครับผมนะครับ150 บาทเช่นกันครับผมนะครับ ช่อนนาย่างครับผม130 บาทครับผมนะครับนี่น่ารับประทานมากครับผมนะครับ นี่เป็นปลาเนื้ออ่อนครับผมนะครับปลาเนื้ออ่อนย่างครับ130 บาทจ้านะครับผมนี่ครับผม ต้มยำประกอบนะครับปลาเนื้ออ่อน ปลาช่อนนาครับผมนะครับ ทางด้านนี้ก็จะเป็นปลานี่ปลาฉลาดนะครับผมปลาฉลาด นี่ครับผมนะครับ160 บาทครับผมนะครับปลาย่างครับผมกิโลกรัมละ160 บาท นี่ครับผมเยอะแยะมากมายนะครับมีมากมายหลากหลายชนิด นี่พริกเผาก็มีนะครับไม่ว่าจะเป็นเผาป่าเผาแมงดานะครับผมนะครับ เผาแมงดาตาแดงนะครับผมเป็นกระปุกนี้30 บาทเล็ก20 บาท นรกปลาสลิดครับ40 บาทอร่อยค่านะครับผมนี่ การันตีความอร่อยนะครับผมนะครับขอเชิญได้ที่ร้านเจ๊กัญญาคนสุพรรณนะครับผมนะครับ คนบ้านเดียวกันครับผมนรกปลาสลิด30 บาทครับผมอร่อยครับผมนะครับ นรกแมงดา25 บาทแซ่บๆนะครับ นรกปลาย่าง25 บาทนี่ ปลาร้าสับก็มีนะครับ20 บาทเองจ้านะครับผม พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC ท่านใดนะครับผมนะครับ ต้องการนะครับผมทานน้ำพริกอร่อยอร่อยนะครับผมจะซื้อไปกินซื้อไปขาย ซื้อไปรับประทานซื้อไปต่อยอดทำกำไรก็ขอเชิญได้ที่ร้านเจ๊กัญญาคนสุพรรณนี่ครับพี่สาวคนสวยนะครับผม ขายเองครับผมนะครับขายเองนะครับทำเองนะครับผมนะครับนี่ครับ กับเฮียผู้ชายครับผมนะครับแฟนเจ๊กัญญานะครับผมนะครับ มีปลาร้าสับครับกระปุกใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับการันตีความอร่อยนะครับ สดสะอาดปลอดภัยและใส่ใจผู้บริโภคครับผมนะครับ สวยสดงดงามน่ารับประทานมากนี่ครับผมปลาซิวนะครับปลาซิวแก้วครับผมนะครับ ดูว่าจะเป็นนี่ครับผมนะครับนี่สลิดไข่ครับผมนะครับ สลิดไข่แบบนี้เลยนะครับผมนี่ครับมีไข่ทุกตัวเลยนะครับเป็นแพ็คแบบนี้นะครับ แพ็คซีฟสุญญากาศเรียบร้อยนะครับผมนะครับ ดูว่าจะเป็นนี่ครับผมปลาแรดครับผมนะครับ ปลาแรดปลาเค็มนะครับผมนะครับนี่ครับ ปลาทูมันก็มีนะครับผมนะครับ ปลาทูมันก็มีนะครับผมนะครับนี่ครับ อันนี้เป็นไก่กระเทียมครับผมหมูแดดเดียวครับผมไก่กระเทียมก็65 บาท หมูแดดเดียวก็90 บาทครับผมอร่อยค่ะนะครับผมนะครับ ร้านนี้มีแต่ของอร่อยครับผมนะครับร้านเจ๊กัญญาคนสุพรรณ นี่ปลาทูมันนะครับผมนะครับนี่ปลาทูมันไม่เค็มนะครับผมนะครับ หมูแดดเดียวครับผมนะครับไก่แดดเดียวนี่ครับผมมีครบนะครับจบที่เดียวเลย ปลาส้มก็มีนะครับผมนะครับนี่ครับผม ปลาส้มนะครับ ปลาทูหอมครับผม50 บาทเองนะครับผมนะครับราคามีป้ายบอกไว้ชัดเจนนะครับผมนี่40 บาท นี่25 บาทนะครับ ปลาสร้อยนะครับผมนะครับนี่22 บาท25 บาท22 บาท40 บาทนี่ครับผม ป่นก็มีเป็นตัวก็มีนะครับปลากรอบครับผมนะครับนี่ครับต้มยำปลากรอบ ร้านเจ๊กัญญานะเขาเลือกได้ค่ะนะครับยินดีต้อนรับและให้บริการนะครับผมนะ นี่ปลาซิวแก้วครับผมนะครับถุงละ100 บาทเท่านั้นนะครับผมนะครับนี่น่ารับประทานมากนี่ปลาสร้อยป่นครับผม20 บาทเอาอะไรจ้าเลือกได้เลยครับผมนะครับมีช่อนนาป่นครับผมนะครับ20 บาทเช่นกัน นี่ signature และถูกใจปลาร้านี่นะครับผมนะครับ ปลาร้าปลานิลตัวใหญ่ๆครับผมนะครับน่ารับประทานมาก50 บาทเท่านั้นนะครับนี่ครับ พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆที่ชอบรับประทานปลาร้านะครับผมนะครับขอเชิญได้ที่ร้านเจ๊กัญญาคนสุพรรณครับผมนะครับ สวยสดงดงามครับผมนี่ครับยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างครับผมนะครับขอเชิญได้ที่ร้านเจ๊กัญญาคนสุพรรณนะครับปลาเค็มสุพรรณบ้านเราครับผม ปลีกและส่งนะครับสะอาดอร่อยแปรรูปทุกชนิดครับผมนะครับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่อง FC ทั่วประเทศไทยแล้วก็ FC ทั่วโลกครับผม ที่เข้ามาดูเข้ามาชมเข้ามากด love กดไลค์กดหัวใจกดกระดิ่งกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราได้ทำคอนเทนต์ดีๆนะครับ มาให้พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC ได้รับชมกันนะครับ กราบขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ